ไวน์เย็นไวรสชาติถึงใจครับ DAHK Wine Chiller ตัวช่วยให้ไวน์ของคุณอยู่ในอุณหภูมิที่สมบูรณ์แบบ สายไวน์ต้องมีครับท่านครับ DAHK Wine Chiller ที่สุดของการแช่ไวน์เพื่อรสชาติที่ลงตัว ให้ทุกแก้วของคุณเต็มไปด้วยรสชาติที่สมบูรณ์แบบครับด้วย DAHK Wine Chiller เครื่องแช่ไวน์อัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อคอไวน์โดยเฉพาะ เรามาดูจุดเด่นของตัวนี้กันดีกว่านะครับ เย็นไวทันใจ ระบบทำความเย็นรวดเร็วให้ไวน์ของคุณอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาประหยัดพื้นที่ใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ และก็รองรับขวดขนาดมาตรฐานนะครับ แช่ได้ทุกเครื่องดื่มที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน เก้าจุดสอง เซนติเมตรครับท่าน จอแสดงผลดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ง่ายนะครับ ห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส หรือว่า สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์ เพื่อให้เหมาะกับไวน์แดงหรือไวน์ขาวครับ ดีไซน์ที่ทันสมัยครับ เสริมบรรยากาศสุดหรู ให้มุมโปรดของคุณครับ แถมฟรีสายชาร์จอะแดปเตอร์มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รับประกัน หนึ่งปีเต็มนะครับ มีปัญหาเคลมได้ทันทีเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ไวน์ของคุณเสีย ทำเสียรสชาติไปนะครับ ให้ DAHK Wine Chiller เป็นตัวช่วยของคุณในวันนี้นะครับ คลิกสั่งซื้อตอนนี้เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ไวน์ที่สมบูรณ์แบบครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว